ไปหาดูคลิปได้นะครับ ตอนน้ำท่วมเชียงรายภูมิธรรมเคยพูดแบบนี้ครับทำไมพม่าที่อยู่ในไทยนะผิดกฎหมายทำไมไม่จับ เห็นคนไทยเข้าไปประเทศพม่าแล้วมาจับ คำถามนี้ดีครับ คำถามนี้ดีครับ นะครับคำถามคือมันแสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ของไทยบกพร่องหรือเปล่าครับ เจ้าหน้าที่ของไทยไม่บังคับใช้กฎหมายหรือเปล่าครับ เจ้าหน้าที่ของไทยไม่ดำเนินการหรือเปล่าครับ อันนี้ต้องด่าใครครับ ต้องด่าเจ้าหน้าที่ของไทยหรือเปล่าครับ ที่มันกินเงินเดือน จากภาษีประชาชน แต่ไม่บังคับใช้กฎหมาย ไม่ทำตามกฎหมาย ไม่ดำเนินการไม่จัดการ อันนี้เราต้องด่าเจ้าหน้าที่ แต่ละหน่วยงานถูกต้องหรือเปล่าครับ รัฐบาลจิ้มเลือกคนนะครับเรื่องนะครับ ชิบหายประเทศเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกให้คนละเรื่องครับ